The time bomb is ticking. With every second, the disaster is coming closer and closer. The danger is real.
ในที่สุดก็เปิดตัวเกม Call of Duty Cold War มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดตัวอย่างที่เป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ที่จะนำเสนอสู่gameplay ในเรื่องในช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมต่อไปนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับอูเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นของเกม Call of Duty Cold War นะครับ ซึ่งเป็นเกมภาคใหม่ของเกมซีรีส์ Call of Duty ในปี สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองนะครับ เราจะมาเล่ากันก่อนว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดคลิปวิดีโอของการเปิดตัว trailer นี้ออกมาได้ยังไงนะครับ มันเกิดจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า pawn takes pawn dot com นะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับก็จะมีการนำเนื้อหาของเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามระหว่างสหรัฐแล้วก็สหภาพโซเวียตนะครับในช่วงสงครามเย็นตั้งแต่ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยนะครับ โดยก็จะมีการวางเทปวิดีโอไว้ทั้งหมดด้วยกันอยู่ หก เทปนะครับ แล้วก็จะไล่ตามปีไปนะครับ เราสามารถเข้าไปดูแล้วก็คลิกดูเนื้อหาได้นะครับ ซึ่งเป็นเทปที่เกิดขึ้นจริงที่ถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์นั่นเองนะครับผมในระหว่างที่เราดูในหน้าจอเนี่ยก็จะมีเหมือนกับตัวเลขต่างๆที่จะโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นการไขปริศนาของเกม Call of Duty Warzone ต่อไปนะครับ พอมาไขปริศนาแล้วเนี่ยเราจะได้เฉลยข้อความข้อความหนึ่งที่เขียนว่า play the game find the truth นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาข้อความนี้นะครับไปใส่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งจะเขียนว่า pawn takes pawn dot com แล้วก็ slash นะครับ play the game find the truth นะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่หน้าจอนี้นะครับ เราก็จะได้ขึ้นกับคลิปวิดีโออันใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์หลักที่จะเชื่อมโยงสู่ช่อง YouTube ของเกม Call of Duty นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเปิดตัวอย่างแรกกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอขึ้นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขึ้นซับไตเติลให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่านะครับ
Understand what's going on around you. You are in a state of war, and you have precious little time to save yourself. Is a slow process which we call active measures. The first stage being demoralization. It takes from fifteen to twenty years to demoralize a nation. The next stage is destabilization. What matters is essentials: economy, foreign relations, defense systems. The next stage is crisis.
With a violent change of power, structure, and economy, period of normalization. This is what will happen in the United States if you allow all these schmucks to put a big brother government in Washington, D C, who will promise lots of things, never mind whether the promises are fulfillable or not. The time bomb is ticking. With every second, the disaster is coming closer and closer. The danger is real.
โอเคครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเกม Call of Duty Cold War ที่ล่ำลือกันมานานนะครับจนกระทั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมก็จะมีการเปิดตัว trailer เต็มนะครับโดยผมจะมาเจาะตัวอย่างของตัว trailer ของเกมนี้ก่อนละกันนะครับว่าคนที่มาพูดบรรยายนี่คือใครนะครับในตัวอย่างของการนำเสนอตัวเกม Call of Duty Cold War นะก็ยังคงดำเนินเหตุการณ์ในช่วงสงครามเย็นอยู่นะครับแต่ว่าเขาได้มีการเล่าถึงชายคนหนึ่งที่เป็นคนที่เคยแปรพักจาก เค จี บี นะครับมาเขาชื่อว่ายูรินะครับเขาได้มีการออกเทปบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้จริงๆในโลกของเราด้วยนะครับแล้วก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวถึงสายลับคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อ codename ว่า Perseus นะครับไม่แน่ใจผมชื่อพูดถูกหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็มีการแทรกซึมเข้าไปสู่หน่วยข่าวกรองของทวีปตะวันตกนะครับแล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะครับซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือต้องการที่จะล้มล้างรัฐบาลสหรัฐจากภายในนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสหภาพโซเวียตจะชนะในสงครามเย็นครั้งนี้นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีการพูดถึงลำดับขั้นในการเริ่มแผนการระดับ สิบ ปีของเขานะครับคือมีการวางแผนริเริ่มในการทำให้ประเทศนั้นขวัญเสียก่อนนะครับแล้วก็ถูกขั้นตอนถัดไปคือการทำลายระบบความเสถียรของประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือจะถึงขั้นวิกฤตนั่นเองนะครับส่วนที่สี่คือกลับสู่มาตรฐานเดิมครับเป็นการฟื้นฟูก็คือมีการที่มีการจัดตั้งรัฐใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของตัวเนื้อหานี้นะครับมันก็จะมีการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นจริงในช่วงสงครามเย็นนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทางคุณยูริเนี่ยก็มีการเตือนเกี่ยวกับการที่อันตรายนั้นมีอยู่จริงนะครับแล้วก็แน่นอนครับเขาได้มีการเขียนข้อความว่า คุณควรเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อไม่ให้คุณทำตามรอยประวัติศาสตร์ซ้ำนั่นเองนะครับผมซึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดตัว trailer ของเกม Call of Duty Cold War ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทาง Treyarch ในครั้งนี้นะครับก็มีการเปิดตัว trailer ที่คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าได้มีการลงลึกถึงการเล่าถึงประวัติของคุณยูริให้เราได้ฟังกันนะครับซึ่ง เรายังไม่สามารถการันตีได้ว่าตัวละครที่เราจะเล่นนั้นยังคงเป็นอเล็กเมสันหรือว่าจะเป็นแฟรงค์วูดอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครอื่นซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะมีเรื่องราวที่ยังคงดำเนินต่อไปซึ่งไทม์ไลน์ที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในตัวเทปวิดีโอของเว็บไซต์ Pawn takes pawn เนี่ยจะมีการพูดถึงในช่วงปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์เกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับซึ่งครับและในตัวท้าย trailer นะครับในตัวข้อความเนี่ยจะมีการเขียนฉากของเกม Call of Duty Warzone ด้วยครับว่าอย่าให้ประวัติศาสตร์นะครับซ้ำรอยนะครับแล้วก็จะมีเขียนสถานที่ World Dust นะครับซึ่งจะเป็นฉากที่เรา landing ในเกม Call of Duty Warzone นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่เขาคงยังไม่ทิ้งเกม Warzone แน่นอนนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นเยอะมากๆและรวมไปถึงนะครับยังมีการอัปเดตเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมยังคงคิดว่าเขาจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับความลับของเกม Call of Duty Cold War ที่ยังคงแฝงอยู่ในเกม Warzone อีกแน่นอนนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัว trailer ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนั่นเองนะครับ คอนเซปต์ของเกม Call of Duty Black Ops ทุกภาคนะครับก็ยังคงเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านตัวละครนะครับซึ่งจะมีการดำเนินเนื้อเรื่องและเหตุการณ์นะครับที่มีการอิงประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็จะมีตัวละครสำคัญนะครับที่เคยอยู่ในหน้าตาประวัติศาสตร์จริงๆนะครับนำมาดำเนินในเนื้อเรื่องของเกมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการผสมผสานเรื่องราวที่อาจจะมีเป็นความลับหรือว่าไม่เคยเปิดเผยขึ้นจริงในโลกของเราด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจซึ่งทาง Call of Duty ก็ยังคงคอนเซปต์นี้เอาไว้ได้อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับการพูดถึงเกม Call of Duty Cold War ใน trailer ล่าสุดนะครับในวันที่ สิบหก สิงหาคมนั่นเองครับเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับฝากกดไลค์ไว้นะครับฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับรวมไปถึงฝากกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ Twitch ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะมีการแกะตัวอย่าง Easter egg กันนะครับใน Twitch นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
The first stage being demoralization. It takes from fifteen to twenty years to demoralize a nation. The next stage is destabilization. What matters is essentials: economy, foreign relations, defense systems. The next stage is crisis, with a violent change of power, structure, and economy, period of normalization. This is what will happen in the United States if you allow all these schmucks to put a big brother government in Washington, D C, who will promise lots of things, never mind whether the promises are fulfillable or not.